เดี๋ยวเราจะมาลองฟังประสบการณ์นะครับที่แต่ละคนได้ไปทดลองใช้งาน Oppo Watch X กันมาบ้างนะครับผมว่าเจ้าสมาร์ทวอทช์ตัวท็อปรุ่นใหม่สุดของ oppo นั้นมีความเจ๋งตรงไหนกันบ้างครับ อันนี้คือไปลองแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
คือ ผมไปลองแบตอ่ะก็คือรู้สึกว่าวัดมาได้แม่นอยู่นะ
ชอบความถึกถึกถึกของมันพี่
แต่ว่าอันเนี้ยละเอียดว่า heart rate อยู่ในโซนไหนกี่นาทีเราก็รู้สึกว่ามีกำลังใจอยากทำก็คือเหมือนเราเล่นเกมอะ
พอจะวิ่งจบปั๊บแบบดูโอ้โหข้อมูลแน่นมาก
นี่คุณได้สีอะไรมา
สีเงินแต่ว่าเปลี่ยนสายแล้วเป็นสายหนัก
เฮ้ย เอามาจากไหนอ่ะ
ของท็อฟฟี่นะครับเป็นสี
อ๋อคนละสีกัน
Platinum Black นี่
สำหรับตัวผมเองนะครับ ชอบ Oppo Watch X นะครับในส่วนที่เขามีการออกแบบระบบนะครับชิปเซตการประหยัดพลังงานกับทาง Google นะครับก็คือตัว เอ็ม ซี ยู เนี่ยมีการใช้ชิปคู่ระหว่าง Snapdragon ดับเบิลยู ห้า Gen หนึ่ง ร่วมกับตัวของ บี เอส สองพันเจ็ดร้อย นะครับทำให้สามารถประหยัดพลังงานได้ดีกว่า WearOS ทั่วไปนะครับผมคือเทียบกับค่ายอื่นเนี่ยถ้าเป็น WearOS เนี่ยอยู่ได้ไม่เกิน สอง วันนะครับอย่างดีคือ สาม วันสุดๆเลยนะครับแต่ว่าวันที่ สาม นี่คือแบบแบตจะหมดช่วงกลางวันหรือช่วงเช้านะครับแต่ละตัว Oppo Watch X เครื่องนี้นะครับจากที่ลองใช้งานมา สี่ถึงห้า วันสบายๆครับทำให้ในการใช้งานครับเราสามารถใส่ track การนอนได้ต่อเนื่องหลายวันไม่ต้องมาเสียบชาร์จบ่อยๆนะครับและมีเรื่องของตัว VOOC นะครับที่ชาร์จไวด้วยทำให้เวลาชาร์จจากพวกสมาร์ทวอทช์ทั่วไปเนี่ยใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยครับแต่นี่คือใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวนะครับแล้วก็ความง่ายคือไอ้ตัว VOOC Charge เนี่ยแม้มันจะเป็นกล่องแปะติดกับด้านหลังเครื่องก็จริงนะครับแต่มันสะดวกตรงที่ว่าไอ้หัวฝั่ง Type A เนี่ยเราสามารถเสียบกับพอร์ต ยู เอส บี ทั่วไปได้เลยนะครับและยังได้ตัวเป็น VOOC Charge กลับมาด้วย ส่วนเรื่องของฟีเจอร์ความ smart ทางฝั่งของตัว WearOS นะครับอันนี้ก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของการที่เราสามารถจะโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมมาใช้งานบนตัว Smart Watch ได้นะครับอย่างเช่นพวก Google Map ในการนำทางนะครับหรือว่า Assistant ที่สามารถจะพูดคุยโต้ตอบฝากข้อความเสียงนะครับแล้วพิมพ์เป็นตัวหนังสือตอบกลับไปกับบรรดาพวกแอปพลิเคชันอย่างพวก Message หรือว่า ไลน์ อย่างนี้ได้เลยนะครับรับพวกการโทรจากตัวนาฬิกาได้ด้วยนะครับการที่เป็น WearOS แล้วก็มีตัว Play Store นะครับทำให้ฝั่งของตัว Oppo Watch X เนี่ยก็จะมีจุดเด่นที่ แอปพลิเคชัน Third Party นะครับเพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆทำให้เราสามารถจะโหลดแอปเพิ่มฟังก์ชันฟีเจอร์และความสามารถให้กับเจ้า Watch X ได้นั่นเองนะครับ
โอ้
ไงบ้างคุณแฟน
สบายครับ
โอ้โห
ปกติก็วิ่งทุกวัน
ชิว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  วันละ
วิ่งราวอะไรเนี่ย
อันยังไงเนี่ย
ไม่รู้จะเล่นยังไง
เออเออไปเดี๋ยวไปเจอเส้นชัย พยายามไปก่อน ผ่านไปแล้วประมาณ
สองโลครับ
สองโลครับเป็นไงบ้างตอนนี้
สบาย
สบาย
สบายแต่ก็เหนื่อย
สบายครับ
ผมคิดว่าไงฮะ ครับ เอ๊ะเหมือนมันสั้นลงเรื่อยๆไม่ใช่เหมือนกันเนี่ยเออ
พี่พัดเป็นไง
โอเคอยู่ได้อยู่ ประมาณกำลัง fat burn fat burn อีกสักหน่อยน่าจะโอเคนะครับ
จริง
แต่ตอนนี้คือหน้าไม่ไหวแล้วนะหน้าไปแล้วนะเหงื่อแบบเต็มที่เพราะร้อนอ่ะ วันนี้อากาศเท่าไหร่รู้ป่ะ
เท่าไหร่ครับ
น่าจะเที่ยงเที่ยงน่าจะมีสี่สิบ
สี่สิบเลยเหรอ
แต่ลุ้นลุ้นลุ้นฝนอยู่นะลุ้นฝนอยู่อาจจะมีฝนได้เหมือนกัน
เฮ้ยมันบอกโซนว่า fat burn จริงด้วย
ใช่ fat burn วิ่งแค่นี้แค่ fat burn ไม่เกินไม่ถึงไม่ถึงแอโรบิก
ถือว่าบอกละเอียดนะ
ใช่ใช่ สวัสดีครับไงบ้างครับ โอเคไหมครับ
ไม่ไหวบอกไว้
คุณแจนคุณแจน
ถึงเส้นชัยแล้วหยุดแล้ว
ยังสองกิโลอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง สวัสดีครับคุณอุ้มครับผม
สวัสดีค่ะ
ฝากคุณแพนถือกล้องให้หน่อยได้ไหมครับ
คุณแพนอ่ะเนี่ย
คุณบีมก็ได้คุณบีมก็ได้
อย่างเดียว
ได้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 เออคุณอุ้มวิ่งมาแล้วเป็นไงบ้าง
โอ้โหสนุกมากเลย
อย่ามาเนียนคุณนั่งอยู่ที่นี่ตลอดทั้งวันเลย
จริง ๆ มาทำไมรู้ป่ะพี่
มาทำอะไรอ่ะ
มาใส่บาตร
ออกมาใส่บาตร
ใช่เพราะว่าทุกคนเนี่ยไปวิ่งเนาะเราก็มาใส่บาตรให้แบบว่า
คือเผื่อว่าทุกคนจะรอดกลับมาได้ จากงานวิ่งครั้งนี้
เออเห็นทุกคนสนุกสนานก็ดีใจแล้วเออ
เอางี้คุณอุ้มชอบฟีเจอร์ไหนเอาสามอันพอละ
สามอันเลยเหรอ
สามอันเลยโอ้มันมากกว่าสิบอ่ะฟีเจอร์แม่งโคตรเจ๋งๆอย่างนี้มากกว่าสิบอ่ะ
คือเป็นคนไม่ออกกำลังกายเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่ชอบที่สุดก็คือหน้าตามัน
คือตัดออกกำลังกายผมได้คุณแพนแล้วคุณได้คุณ
ตัดเลยเออ
เดินไปแล้วคุณเอา smart มา smart feature มา
อ่ะขอ ขอขอเป็นเรื่องของการใช้งานอื่นๆนะรู้สึกว่าดีที่มันแบบโทรเข้าโทรออกได้
อ่า
มันมีไมค์กับลำโพงมาให้เลย
ก็จะเอียงนิดนึงป่ะอ๋อไม่เอียงเพราะว่ามันเป็นไอ้นี่มันปรับได้มันปรับได้ auto auto ลืมลืมลืม
โอเค auto มือ auto มืออ่ะดีตรงที่แบบมันสามารถรับโทรศัพท์ได้ แล้วก็คุยโทรศัพท์ได้เลย อันนี้อันแรกที่ชอบมาก
ใช่ใช่
อันที่สองชอบแบตอุ้มเนี่ยใช้แบบเปิด Always on Display อ่ะอยู่ได้สี่วัน เพราะว่าไม่ได้ออกกำลังกาย
เฮ้ยถามจริง
ใช่
เฮ้ยแต่เขาบอกว่ามันจะลดไปสองวันแต่อยู่ได้สี่วันจริงเหรอ
อยู่ได้สี่วันแต่ว่าไม่ออกกำลังกายไง
คือผมคิดว่าไอ้ตัว smart feature เนี่ยมันอยู่ได้สี่วัน
เออ อ่า
อยู่แล้วอันนี้โอเคแล้ว
ใช่
แต่ไม่รู้ว่า always on เนี่ยก็ยังอยู่ได้ขนาดนั้น
ใช่อยู่ได้สี่วันสี่วันเนี่ยแบตยังเหลืออยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โหโอเคเลยโอเคเลย
อันนี้สำหรับคนที่แบบไม่ออกกำลังกายแบบอุ้มนะใช้งานทั่วๆไปอะไรเงี้ยดีดีแล้วก็ถ้าชอบอีกอย่างหนึ่งหรอก็ชอบแบบอุ้มว่าหน้าจอมันสวยดี
อ่า ใช่หน้าจอสีสวย
หน้าจอสีสวยแสดง
ระบบตอบสนองไว
ใช่
ใช่ไหมครับ
กับ
และอีกอันหนึ่ง
ภาษาไทยภาษาไทยดีแสดงผลดี
ดีด้วย
อ่า
คือให้ผลโอเคภาษาก็แปลมาโอเคด้วย
ถูกถูก
แล้วก็มีเรื่องของ Google Map
อ่ะ Google Map ก็ดีเพราะว่าบางทีเนี่ยเราอ่ะไม่ไม่ไม่อยากจะหยิบมือถือขึ้นมาดู เราก็ดูผ่านนาฬิกาได้เลย
Oppo Watch ได้เลย
ได้แล้ว
โอเค คุณได้สีอะไรมา
สี
มาเบาเหมือนกัน
สีเงินแต่ว่าเปลี่ยนสายแล้วเป็นสายหนัก
เฮ้ย เอามาจากไหนอ่ะ
ซื้อสายใส่เองยี่สิบสองใส่ได้
อ๋อมันมีไซส์ที่ยี่สิบสอง
สายยี่สิบสองแล้วก็เป็น quick release เปลี่ยนได้เลย
อ่าเฮ้ย ขอดูขอดูขอดู
ได้แต่ว่าสายนี้
คือ accessory ที่อาจจะมาของ Official อาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่แต่เราสามารถไปเลือกซื้อสาย
ใช่ ไปซื้อสายข้างนอกได้เลยเป็นสายยี่สิบสองนี้เป็นสายหนัก
ได้ สายยี่สิบสองมม ใช่ไหม
ใช่นี่
อ๋อแล้วก็เป็นแบบเดียวกันคือเป็นตัวล็อก
quick release ได้เลย
เฮ้ยอันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋งขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลย
อ่า
ขอบคุณมากครับ
ได้บ๊ายบาย
คุณซีนะครับ
เป็นไงคะ
คุณแจนด้วยมามากันคู่เลยแพ็คคู่
คุณแจนกินผัดไทยเรียบร้อยแล้ว
วิ่งคู่เลยครับวันนี้
วิ่งแล้วเรียบร้อย
ใช่ไหม
ตอนแรกก็แบบเอ๊ะเอาปอกมาทำอะไร อ๋อเอาปอกมาเสียบไม้สุดยอดอ่ะ
คือเป็นด้ามไมโครโฟนครับผมเราจะได้แบบรู้สึกเหมือนเป็นไมค์
ใช้ประโยชน์ได้ดีมาก
ถ้าคุณแจนบอกว่าจาก Oppo Watch Watch X เนี่ยชอบอะไร
ชอบความถึกของมันพี่
เมื่อวานที่เราไปงานอ่ะ อยากลองแบดมินตันมาก แต่วันนี้คือรู้สึกว่าตัวนาฬิกาสามารถจับข้อมูลได้ค่อนข้างเยอะมากๆสำหรับการวิ่ง
อ่าใช่
ซึ่งเราเป็น beginner เนาะเราก็จะแบบไม่ได้รู้ข้อมูล
ไม่ใช่อะไรคือที่ดูบ่อยๆอ่ะเพราะว่ารู้สึกว่าหัวใจเต้นหนักมากจะเป็นลมไหมอ่ะ
ไม่พี่ดูบ่อยๆคือเมื่อไหร่ครบห้ากิโล
ถึงได้
ด้วยด้วยใช่
ใช่เรื่องแบตเตอรี่อะไรก็โอเค
เรื่องแบตเตอรี่อันนี้ดีมากๆอยู่แล้วแต่ว่าคือเราเพิ่งใส่ไงเราก็รู้สึกว่าช่วงช่วงแบบสองชั่วโมงเนี้ยมันอาจจะไม่สามารถวัดแบตเตอรี่อะไรได้แบบเต็มที่มาก แต่ว่ามีจุดที่แบบสังเกตอันนึงคือเรารู้สึกว่าช่วงระหว่างวิ่งไปเนี่ยด้วยความใส่แขนซ้ายแขนขวามา
อืมครับ
มาเปรียบเทียบกัน เรารู้สึกว่ามันมีความหน่วงเวลานิดหน่อยประมาณ สามถึงห้า วินาที เช่นแบบบางช่วงมันประมาณ ร้อยห้าสิบแบบหัวใจเต้นแรงมากรู้สึกว่าเหนื่อยมากแบบจะล้มไหมเนี่ยอะไรเงี้ยอันนี้ยังขึ้นประมาณ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ แต่แป๊บนึงมันจะเหวี่ยงขึ้นให้ใกล้เคียงกัน
ผมว่ามันขึ้นอยู่กับช่วงเวลาในการที่เขาออกแบบตัวซอฟต์แวร์มา
เออ
ให้ track ทุกๆกี่วินาทีเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
คือตัวเซ็นเซอร์และการ track
ใช่แล้วก็อันนี้ก็แขนซ้ายแขนขวาก็เรื่องของเรียกว่าชีพจร
ชีพจร
ก็อาจจะแบบซ้ายจะเร็วกว่า
ใช่
เพราะว่ามาจากหัวใจตรงๆ
ใช่ใช่แต่ว่าประทับใจข้อมูลอ่ะคือข้อมูลแบบพอวิ่งจบปั๊บแบบดูโอ้โหข้อมูลแน่นมากยังกันเป็นนักกีฬา
เทียบฝั่งนี้แล้วเป็นไงบ้าง
คือข้อมูลฝั่งนี้ก็ต้องรอเปิดในโทรศัพท์มือถือแน่นเหมือนกัน
ตอนที่เราวิ่ง
แต่ว่า
ดูคู่อะค่ะมันมีความต่างบ้าง เช่นหัวใจสมมุติว่า Apple Watch เต้นอยู่ที่ร้อย
การเต้นของหัวใจ
หกสิบใช่ป่ะ แต่ว่าตัวเนี้ย Oppo Watch อยู่ที่ ร้อยห้าสิบอ่ะมันก็จะมีความต่างกันบ้าง แต่ว่าพอดู summary ออกมา average
ก็จะใกล้ๆกัน
ใช่
ครับโอเคเรื่องของการ track เรื่องของสุขภาพนี่โอเคเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นฝั่งพวก smart watch ด้วยความที่มันเป็น Google ด้วย มันก็จะเชื่อมกับพวก Play Store
ใช่
ลงแอปอะไรพวกนี้ได้ Google Map หรือว่าจะเป็นพวก อ่ะโทรศัพท์ก็รับสายได้นะครับผมว่าโอเคเหมือนกันนะครับ
เออใช่ อันนี้ก็ดีอะรอรอแบบนี่เขาให้เราเลยใช่ไหมพี่
เออ
เป็นรางวัลของการวิ่งใช่ไหม
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้คือแดดร้อนมาแล้วหาอะไรกินกันดีกว่า
ใหญ่ไปไหมใหญ่ไปไหม
เราก็บอกว่าเนี่ยเออเป็นรางวัลของการวิ่งเราวิ่งมาหนักมากทำงานเหนื่อยสุดๆอะไรอย่าง
ได้ได้
นาฬิกาใหญ่ไปไหมคะสำหรับผู้หญิงข้อมือเล็ก
เงี้ยเออได้ ไม่ใหญ
เออใช่ใช่นี่เป็นปัญหาเหมือนกันเพราะมีไซส์เดียว
่ ไม่คือเล็กกว่านี้มันมองไม่เห็นค่าต่างๆชัดเจน
อ๋อเออใช่พวกเราเป็นคนชอบจอใหญ่ๆอ่า
อ่าข้อดีก็คือเรื่องของนี่แหละพอขนาดมันใหญ่มันก็เลย
มองเห็นชัด
มองข้อมูลได้ง่ายมีแจ้งเตือนมาก็ดูง่าย
ใช่
อ่านะครับโอเคเลยขอบคุณมากนะครับคุณเฟยและคุณแจนนะครับที่มีเกณฑ์ครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
โอ้โหไม่เจอกันนานมากครับคุณเฟื่องครับ
ไม่เจอกันนานมากค่ะ
คุณแม็กเป็นไงบ้างครับวันนี้
ตอนนี้เป็นนักเต้นอยู่
รู้สึกว่าวิ่งวิ่งเหนื่อยไม่พอใช่ไหมครับ
หายแล้วค่ะ energy ยังได้อยู่
เดี๋ยวแล้วพอได้อะไรไป
แต่ได้ได้ค่ะได้ทุกบูธแล้วค่ะครบครบทุกบูธ
ผัดไทย ได้ผัดไทยไปได้ทุกบูธเรียบร้อยซาลาปงซาลาเปาเข้ามานะครับ
ถูกต้อง
อันนี้เอาจริงลองใส่มากี่วันละ
เออประมาณสาม
อืม แปลว่ายังไม่ได้ชาร์จแบตเลยปะอยู่ได้ปะ
ว่า เออใช่อยู่ได้อยู่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ชาร์จใช่ค่ะ
นี่คือความแตกต่างของตัว Oppo Watch X เลย
อืมใช่มีความอึด
เทียบกับมือถือไอ้พวกนาฬิกาที่เป็น WearOS เหมือนกัน
ถูกต้องแต่ว่าอันเนี้ยละเอียดว่า
อึดจริง
heart rate อยู่ในโซนไหนกี่นาทีเราก็รู้สึกว่ามีกำลังใจอยากทำก็คือเหมือนเราเล่นเกมอะ gamification
อืม อ่าใช่ใช่มีข้อมูลมีอะไรเก็บให้นะครับผมว่าโอเคมากๆแล้วถ้าเกิดไม่ใช่เรื่องของแข่งกีฬาชอบอะไร
ใช่ ถ้าไม่ใช่เรื่องแข่งกีฬาเหรอ
พอเป็นสมาร์ทวอชรับสายโทรเข้าออกลงแอป
เออ
Google Map ดูเส้นทางเดินได้อะไรพวกนี้ครับ
ก็โอเคใช่ใช่ใช่ก็โอเค
อืมอืมใช่ครับคือใช้พวก ไลน์ Noti ก็แจ้งเตือนมาครบหมดเลยนะครับไลน์คงไลน์คอก็รับสายได้
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณเฟื่องครับ
รีวิวเองแล้วไม่ต้องถามเพื่อนหรอก
อ่าไม่ใช่ก็นี่มาให้ช่วยช่วยกันไง
โอเคช่วยกันขอบคุณค่ะ
ช่วยช่วยกันทำงาน
ดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ อ่ะผมแปลเป็นไงบ้างครับผมไปวิ่งมาแล้วเรียบร้อย
เหนื่อยครับ เหนื่อยนิดหน่อยไม่ได้วิ่งนานแต่ว่า
เหมือนคุณแพนไปตีแบดมาแล้ว
ไปตีแบดมาแล้ว
เออก็เลยเดี๋ยวดูข้อมูลเรื่องของแบดมินตันที่บอกว่าเป็นฟีเจอร์หลักๆเป็นไฮไลท์ใช่ไหม
เออ ใช่ ใช่ คือ
อันนี้คือไปลองแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ผมว่าโอเคนะ คือฟีเจอร์ไฮไลท์มีหลายอัน ไม่ได้มีแค่แบตเนอะแต่ว่าผมไปลองแบตอ่ะ ก็คือรู้สึกว่าวัดมาได้แม่นอยู่นะ คือหมายถึงว่าแคลอรี่ด้วย
อืมอืมอืม
แล้วก็มันจะวัดว่าเราอะตี forehand backhand เท่าไหร่
อ๋อ
ตีแบบ over under เท่าไหร่ ความเร็วเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืม อ๋อคือมันเก็บข้อมูลลึกกว่าพวกแบบ
แต่ว่า ลึกกว่า
ไม่ใช่แค่แบบสมาร์ทวอทชทั่วไป
ลึกกว่าสมาร์ทวอททั่วไป เออสมาร์ทวอททั่วไปส่วนใหญ่ตีแบตอะมันจะเก็บแคลว่า heart rate เราเท่าไหร่
เก็บแคล เออวิ่งมากน้อยแค่ไหนใช่ไหม
แต่อันเนี้ยมันแบบดูได้เลยว่าเราตีแรงไหม ตีมือไหนตี backhand forehand เยอะน้อยยังไง
อ่าเห็นว่ามันมีกราฟตรงกลางให้ด้วย
มีกราฟมันก็จะบอกกราฟว่าแบบเฮ้ยเราเป็นแบบสายถึก สายโต้ สายตีแรง สายทนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนให้เราสามารถแบบพัฒนาตัวเองไปเพิ่มขึ้นได้
เฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจ
อันนี้ดี
คือมันกลับไปให้อะไรเขาบอกเลยว่าเป็นฟีเจอร์พิเศษที่พัฒนามาสำหรับตัว
ใช่
Watch X เลย
ใช่ ใช่
อ่าโอเค
ไม่เคยเจอในที่อื่น
อ่าจริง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 
เออ
นอกจากพวกแบบติดท้ายไม้ใช่ไหม
ใช่
แบบนั้นมันก็จะมีเรื่องของน้ำหนักที่มาที่เปลี่ยน
ถูก อันนั้นมันก็จะไม่ดี นักแบดก็คงไม่ชอบ
ครับครับโอเคอันนี้คือใครเป็นสายตีแบดแนะนำ
เออ อันเนี้ยดี ใช่ใช่
อยากให้เราเอาโบเช็คนะครับผม
ครับผม
แล้วก็ คุณออฟฟี่ครับ
สวัสดีค่ะ
วิ่งมาแล้วเป็นไงบ้างครับ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ฉันมาทำอะไรที่นี่
จริง ๆ คืออันนี้ทอฟฟี่ลองใส่แล้วชอบอะไรมากกว่ากัน
อ่ะจริงๆนะครับชอบในส่วนของดีไซน์เพราะในเรื่องของฟีเจอร์ออกกำลังกายท็อปส่วนใหญ่ท็อปอาจจะใช้พื้นฐานอยู่แล้ว
อืม อ่าอ่า
อ่าพวกวิ่งที่ที่กดใช่ไหมมันก็จะมีวิ่งอะไรใด ๆ วิ่งกลางแจ้งอะไรอย่างงี้ท็อปก็ใช้แค่ไม่กี่ฟีเจอร์
ปกติที่บ้านออกกำลังกายปะ
ออกแค่วิ่ง
อ๋อแค่วิ่งเหมือนกันวิ่งบนลู่หรือว่าวิ่งข้างนอกครับ
อย่างเดียว วิ่งข้างนอกวิ่งสวน
วิ่งในหมู่บ้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
วิ่งวิ่งเดินเดินวิ่งวิ่งเดินเดินอะไรอย่างเงี้ย
ก็โอเค แล้วพวก smart feature ล่ะได้ทำใช้ปะครับ แบตเตอรี่แบตเตอรี่ชอบอะไร
อ๋อถ้าแบตเตอรี่ชอบที่เป็นคนที่เกียจชาร์จแบต
อ่ะอ่ะถูกถูก
แบตเตอรี่ถ้าเกิดว่าเราแบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อะไรมากอ่ะอยู่ยงอยู่อย่างน้อยก็สี่วัน
เอออันนี้ผมชอบจริง เพราะว่าเป็นตัว WearOS ที่แบตอึดมาก
ใช่
ครับ
เหมาะสำหรับคนที่เกียจชาร์จ
ใช่ใช่ถ้าเทียบกับ WearOS ในตลาดตอนนี้คือส่วนมากไม่เกิน สอง วันไปแล้วนะครับ อันนี้คืออยู่ได้สบายๆสี่วัน
ถ้าเกิดว่าอย่างรุ่นเก่าๆถ้าเกิดใช้จนแบตเสื่อมอ่ะ ไม่ถึงวันมันก็จะหงุดหงิดแต่อันเนี้ยเขาเคลมได้ว่าใช้ได้ถึง สาม ปี
โอ้ใช่ใช่อีกอันนึงที่ชอบก็คือมันชาร์จไวด้วย
ใช่ เนี่ยชาร์จไว
เพราะว่าพอเป็นรุ่นอื่น ๆ ที่เป็นสมาร์ทวอทอ่ะ มันจะเป็นแบบ wireless แล้วต้องมี สอง ชั่วโมงอ่ะ
สองชั่วโมงอย่างต่ำ
จะเต็มอ่ะนะครับ อันนี้คือเป็นเป็น pin แล้วก็เป็น VOOC ด้วย
ด้วย
ก็เลยแบบช่วงเดียวเต็มแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์
เรื่องของท็อฟฟี่นะครับเป็นสี
อ๋อคนละสีกัน
Platinum Black นี่
มาบรา brown นะครับคนละสีคนละสี ขอบคุณมากครับท็อฟฟี่ครับไว้เจอกันงานหน้า
เดี๋ยว
เป็นไงบ้างครับความเห็นจากทุกคนนะครับผมโอ้โหต้องบอกว่าแต่ละคนที่สภาพหลังจากวิ่งมาก็เหงื่อซกเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนนั้นก็คือโอ้โหแดดร้อนมากๆด้วย แล้วก็เป็นช่วงเวลาเช้านะกับบริเวณโซนของแถวแถว วัดพระแก้วนะครับ แล้วก็ส่วนของวัดโพนะครับวิ่งมาเป็นโลโก้ โอ พี Oppo กันเลยแหละ โดยรวมนะครับจากที่ลองใช้งาน Watch X มานะครับต้องบอกว่าเป็นหนึ่งใน WearOS ที่ผมลองแล้วโดนมากๆ หลักๆ คือเรื่องของการใช้งานที่รวมๆแล้วนะครับมีฟังก์ชันฟีเจอร์ในเรื่องของสุขภาพแอปพลิเคชันเยอะ แต่ที่ไม่แพ้ใครเลยนะครับและเป็นจุดเด่นมากๆ ก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นี่แหละครับที่ทนสุดๆ ส่วนใครที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือสงสัยตรงไหนเกี่ยวกับ Oppo Watch X นะครับก็สามารถทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับเดี๋ยวจะมาช่วยตอบให้ เพราะจริงๆรอบนี้เราก็พยายามจะเน้นเรื่องของประสบการณ์การใช้งานและความรู้สึกของแต่ละคนกันเป็นพิเศษครับอาจจะไม่ได้ลงลึกเรื่องของฟีเจอร์ฟังก์ชันอะไรมากมายนักนะครับยังไงเดี๋ยวมาตอบให้แน่นอนนะครับ